やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ、やぶから棒にすったこらさ。
อ้าวไม่เชิญไม่มาวะเอาเชิญอีกที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
น่าใจเย็นโอเคโอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้เห็น skin จานไหมเนี่ย
เห็นปะ
ตอนนั้นมัน อ้าวมันเชิญไม่ได้วะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อ่าเว้ย วันนี้มันจัดการเด็กซะหน่อยเว้ยเด็กงอแง
สัตว์มึงเจอกับโย่งกูดีกว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นลูกซองด้วย
มึงเจอกับโย่งกูดีกว่าวะ
เอาที่มาได้ เหี้ยเอ้ยจานไม่เป็นไอ้หน้ากากแดงว่ะ โอเค เจอผีดุ ปุ๊บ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 ไม่สับกระโถก
อย่าหนีอย่าหนีสัตว์อย่าหนี พี่พี่ไม่ชอบคนหนีอ่ะ พี่ไม่โอ้โหไอ้สัตว์
เล่นระยะไกลไปก่อนเล่นระยะไกลไปก่อนเพื่อ
มึงยิงกูเหรอ
อยู่ป้อมยามอยู่ในป้อมยาม
ไว้แอบยิงอ่ะบ้าน ท่านอย่าแอบยิงดิ
โอ้ แอบไม่แอบรุ่นนี้รุ่นนี้ไม่แอบมาข้างหลัง อืมเข้าตรงนัด ครับครับครับสไนอะไรเนี่ยฮะ
สัตว์ ปืนสั้นเขาต้องแอบไอ้เหี้ย
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
สั้นสั้น
เห็นเขาวิ่งไปแล้ว
ไหนวะ
มาแก้แค้นวิ่งมาแก้แค้น โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย็นเย็น
แอบก็ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยกระสุนหมดเย้ กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วอืมอ่ะ โหม่งไว้โหม่งไว้โหม่งไว้ ไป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 
มึงอย่าวิ่งเข้ามาเทอีโบะกูนะ
เหยื่อลมมาเจอเหยื่อลมมา เหยื่อลมขอปืนหน่อย
โอ้ย Heavy machine gun. ใครตั้งป้อมปืนให้
เหยื่อลมมาขอขโมยปืนหน่อยนะ ขโมยปืนได้หน่อยนะ นั่นนั่นนะ นี่ขอขโมยปืนหน่อยนะ
โอ้ไปทางเลยสัตว์ กูไอ้เหี้ยมึงตั้งป้อมปืนอ่ะ
เดือด เดี๋ยวอีโบหน่อย เฮ้ย
อืมกดสองเลยสัตว์
อีโบหน่อย
มึงจะอีโบใครมาบอกนะว่าว่าของกู โอ้โหเหี้ยโดน
อีโบหน่อย
โดนง่ายๆเลย
อีโบหน่อย
ทำไมไม่เจอมึงเลยวะ
นี่ไงล่วงไปดิ
ไหนกูอยู่นี่
จานอยู่ไหน โอ้ที่หนึ่งนะครับจาน โอ้โห เอ็ม วี พี ไปเลยครับ
อะไรอ่ะ
แหมแม่จิ้งจอกสาวพราวเสน่ห์นี่นี่ทุกซอกทุกมุมครับ รัดทุกความบรรลัยครับผม
มึงไปเอาปืนใครเข้ามาน่ะ
แม่งตายกระสุนผมหมดผมหยิบแม่งเลยมือในบูเลย แกตัวไม้จานแกตัวไม้
มาดิหูมึงยิงกูได้ครั้งเดียวเองไอ้ป้าน
ผีถังแก๊สอ่า
แต่กูชอบตัวนี้นะผี
หัวลูกซองอ่ะ
กูชอบเวลามันตายเสียงมันเนี่ยนะ
<laughs> มาก่อนนะเด็กผีนะ ลูกซองผีนะ
อืมยิงตูดเลยสัตว์
ไอ้เอ้ย
อืมอืม
อืม
ตายนะ อืม
<laughs>
มาเลยมาเลย
แม่นไอ้สัตว์แม่นไอ้เหี้ยได้ข่าวแม่น
อืมยิงกระเด็นเลยสัตว์
นั่นน่ะนั่นจุ๊บจุ๊บโอ้โห
ยิงไม่แม่นเหรอยิงไม่แม่นเหรอ
เอาตายไปก่อน อืม เฮ้ยโอ้โหเข้าหน้าเลย
โอ้โหเขียวอ่ะ
อืม จุ๊บ อืมแม่นแม่นไอ้สัตว์แม่น
ทำไมเสียงร้องอย่างนั้นน่ะโดนเหมือนกัน
โดนโดนโดน มาทำไมเห็นในแมป
ไอ้
สัตว์เอ้ย เหี้ย โดนจานเลยลูกคมเลยเหี้ย จานจาน จาน
อย่าอย่าไอ้ปั้น
จานจัด
กูยิงก่อนทำไมไม่โดนวะ
โอ้ยปืนคนละอย่างกันจาน
นี่กูยิงอ่ะมันไม่โดน ลั่นด้วยบ้าขอขอพูดมันปั้นนะ
อืม
โดนเว้ย
นั่นนะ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  ใครก็ตามใครจะ จะตามที่ตัวไอ้เหี้ย เอออย่าตามที่ตัว อาจารย์ก่อนอาจารย์มันอยู่ไหนวะ เสียงเขายิงกันตรงนู้นนี่
โอ้โห สัตว์นั่งยิงไกลว่ะ โอ้โหดูดิโอ้โหมึงดูมันกดดิ
หน้าขมำไปเหี้ย
สัตว์สิบห้าสิบห้าแล้วเว้ย
ใครเขาสกอร์เท่ากูเลยวะ
กูเนี่ยไอ้สัตว์
อาจารย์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 
อืมปั้นปั้นปั้น
เขาเขาน้อยแต่เขาแรงเงี้ย
ใจเย็นยิงเลยอะ
ยอมเลยลูกซองเฮียของเขาแต่งดีกว่า
แต่งที่อะไรเดี๋ยวนี้กู กูไม่ใช้ลูกซองทองแล้วกูใช้ปืนยิงกวางบูทกูเนี่ย
ยิงคู่เลยพี่ยิงคู่เลยสัตว์
สัตว์ยิงหลังเลยพี่เอ้ย ขี้โกง
จานขอขอลูกซองหน่อยนะ
เอาไปไป
ขโมยนะ ขโมยหน่อยเฮียของของต้นแรง
เรียบร้อยยี่สิบ
ยิงคิวเดียว โอ้ไม่ทันจานเลยสัตว์เลยหาคนไม่เจอได้ตองจานแล้วด้วย
อะไรบ้านอะไรมึงอะไร
ลูกซองต้องยอมเขาเย้เด้เกิน
ดูนี่ไอ้ดูนี่อู้
เอาโทษเอาโทษ แต่กูออกกล้องด้วยไอ้เหี้ย จังหวะอย่างเหี้ยเลยโอ้โหแล้วซ้ำกล้อง
อืมเนี่ยดูดิซ้ำด้วยซ้ำด้วย
ซ้ำกล้องกูอีก โคตรเหี้ยเลย
โอ้สิบเก้ายี่สิบเลยอะป้าน
เฮ้ยหนูสีจานหนูสีผมหาคนไม่เจออะไร มาพอก่อนพอก่อนพอบอไม่มา
เฮ้ยเราขอบอก่อนลูกซองเราแม่งไม่ตก
เรา โอเค